ณ ห้องประชุมสุพรรณิกา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีการการขับเคลื่อนมหาดไทยสีขาวสร้างพื้นที่ปลอดภัยหยุดยั้งยาเสพติด Safe Zone No Drugs ขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพในทุกมิติ เพื่อบรรลุผลสัมฤทธิ์นโยบายกระทรวงมหาดไทยโดยดำเนินการตรวจปัสสาวะหาสารยาเสพติดผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอข้าราชการพนักงานบุคลากรในสังกัดกระทรวงมหาดไทยเพื่อแสดงเจตจำนงร่วมกันในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดผลดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่พบสารเสพติดนายบัญชา เชาวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสระบุรี ได้ตรวจปัสสาวะ เป็นการนำร่องให้หัวหน้าส่วนราชการได้ปฏิบัติตามนโยบายกระทรวงมหาดไทยเพื่อเป็นการขับเคลื่อนโครงการมหาดไทยสีขาวสร้างพื้นที่ปลอดภัย หยุดยั้งยาเสพติดในครั้งนี้ มีหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอ สิบสาม อำเภอร่วมแสดงความจำนงร่วมกันในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ของตัวเองด้วยจากนั้น มีการประชุมปฏิบัติการติดตามเร่งรัดการบำบัดรักษาฟื้นฟูทางสังคมและป้องกันปราบปรามยาเสพติดครั้งที่เก้าโดยคณะ ทำงานเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดสระบุรีครั้งที่ห้าผ่านมาโดยการประชุมทางคอนเฟอเรนซ์นายยุทธนาโพธิวิหกปลัดจังหวัดสระบุรีนายอำเภอ ปลัดในกลุ่มงานความมั่นคงทั้งสิบสามอำเภอหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมโดยมีพลตำรวจโทภานุรัตน์ลักษณ์บุญ เลขาธิการปปส เป็นประธานในการประชุมในครั้งนี้มีการสั่งการในที่ประชุมด้านการปราบปรามมิติด้านแก้ไขปัญหายาเสพติดมิติด้านการป้องกันยาเสพติดด้านการบริหารจัดการ
เพื่อแก้ไขและยับยั้ง การระบาดของยาเสพติด